วิมานสีทอง ฟิล์มรักเดียน่า แต่โปรยเสน่ห์ใส่เจี๊ยบ เสียดายเรตติ้งวนในอ่าง ยิ่งฉายยิ่งเข้มข้นสำหรับละครฟอร์มเยี่ยมของช่องวัน สามสิบเอ็ด วิมานสีทอง ที่ได้พระเอกลูกรักฟิล์มธนภัทรมาโปรยเสน่ห์ความฮอตให้สามสาวพี่น้อง อย่างเจี๊ยบพิจิตรา เดียน่าฟลิปโป และนาน่าสวัญญา หลงรัก ซึ่ง อี พี ล่าสุดแม้หนุ่มฟิล์มพระเอกของเรา จะรู้ใจตัวเองแล้วว่าตกหลุมรักเดียน่าเข้าเต็มเตาแต่แผนการแก้แค้นก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป ทำให้พี่สาวคนโตอย่างเจี๊ยบพิจิตรา ทั้งรัก ทั้งหลง จนใครก็เข้าใกล้หนุ่มฟิล์มไม่ได้ เนื้อเรื่องกำลังสนุก แต่น่าเสียดายเรตติ้งที่ออกมายังคงวนอยู่ในอ่าง โดย อี พี ล่าสุดทำไปได้แค่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เท่านั้น